สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องงามโชค Family นะคะ ตอนนี้ น้องงามโชคนะคะครอบครัวน้องงามโชคเนาะมารับสับปะรดนะคะ ของคุณเป๊กผลิตโชคแล้วก็แฟนคลับนะคะ ที่ได้มอบให้กับน้องๆช้างนะคะ นี่นะคะ ก็มาสองคันนะคะสองคันพ่วงเลยนะคะก็ขอบพระคุณคุณเป๊กผลิตโชคและก็แฟนคลับทุกท่านเลยนะคะ ที่ เมตตาพวกเราชาวช้างตกงานนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอให้มีแฟนคลับเยอะๆนะคะ ไปแล้วค่ะหนึ่งคันนู้นออกไปแล้วนะคะ หวานเขียวนะคะ นี่ก็จะเป็นคันที่สองนะคะ
ขึ้นเลยเนาะสะดวกสบายจริงๆ อัดแน่นดีเนาะ อัดแน่นดีมากเลย ได้เยอะ อัดแน่น
โอ้ได้เยอะเนาะ
ได้เยอะอยู่นี่ มันอัดแน่นเนาะ นู่นเหลืออีกตั้งครึ่งหนึ่ง คุ้มค่าไหมเนาะ
นี่นะคะ เจ๊เจ๊เจ๊ นี่นะคะพวกเราชาวช้างมากันเยอะแยะเลยนะคะ
แล้วก็แบ่งเลยนะคะกองใครกองมันใช่ไหม
นี่นะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างด้วยนะคะ ซึ่งเป็นครอบครัวช้างตกงานนะคะ
ได้คนละกี่ต้นเนี่ยนี่
คนละ100ต้น
เชือกละ
เชือกละ100ต้น
100 ต้นนะคะ
ได้2 คันพ่วงนะคะโอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะก็ขอให้บุญกุศลมหาศาลนะคะ
สับปะรดได้เชือกละกี่ต้น
100ต้น จ้ะ
ได้เชือกละ100ต้นค่ะพี่
แต่ นะคะโอ้ หลายเชือกเลยนะคะ ไป นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะตอนนี้ ตอนนี้ก็ นับ เป็นกองเป็นกองไว้เรียบร้อยนะคะตอนนี้เหลืออีก นี่เหลือข้างหน้าอีกนะคะ ก็ขอบพระคุณคุณเป๊กผลิตโชคและก็แฟนคลับนะคะที่เมตตาพวกเราชาวช้างตกงานนะคะก็ได้เชือกละ100ต้นนะคะเชือกละ100ต้นนะคะก็ กินอิ่มอยู่หลายวันอยู่นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เมตตานะคะก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยค่ะมีแฟนคลับเยอะๆนะคะ
แต่ได้นับต้องเลย
ก็140กองนะคะ140กอง140กองกองละ100ต้นนะคะโอ้เยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะเรามาลงที่ คุณโคตรนะคะ โอ้โห หลบมุมก่อน <laughs> มุมก่อนนะ มาแล้วถอยมาแล้ว เออ นะคะ ตอนนี้จำนวนกองก็140กองนะคะกองละ100ต้นนะคะ ก็ขอบพระคุณคุณเป๊กและแฟนคลับมากๆเลยนะคะ ที่ได้มอบ ของขวัญนะคะเนื่องจากวันช้างไทยเนาะก็วันนี้ก็ได้มาลงให้กับน้องๆช้างของเราเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณในสายทานน้ำใจนะคะที่เมตตาให้กับพวกเราชาวช้างนะคะ ก็ขอให้บุญบารมีพญาช้างสารนะคะดลบันดาลให้คุณเป๊กผลิตโชคและก็แฟนคลับนะคะทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะมีแฟนคลับเยอะๆนะคะเป็นที่รักของทุกคนแล้วก็ทั่วโลกนะคะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งติดตามในช่องงามโชค Family นะคะสวัสดีค่ะ